นี่ อันนี้คือ fireweed นะคะ นี่กำลังจะขึ้นเลย เห็นไหม มันกำลังจะขึ้นทุกคนนี่ fireweed นะคะ คือมันเล็กมากเลย ต้องรอให้มันโตกว่านี้ก่อนเนาะถึงจะเก็บนะคะ กำลังขึ้นเลย ปีนี้รู้สึกแบบอะไรก็ช้าไปหมดเลย ขึ้นช้ามาก จะบอกว่าเงียบมาก เงียบฉี่เลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ เฮ้ย ดูค่ะ ความเงียบของป่า เอ่อ ก็ต้องรอรอไปก่อนเนาะ เพราะว่ามันยังหนาวอยู่เลย เจ็ดองศานะคะ เฮ้ย ปะกลับ หากินลำบากละ หากินลำบากละ ทุกคนเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เดี๋ยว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  นี่นู่นนู่นนู่น นี่ทุกคน เย้ เห็นไหม เจอแล้ว เจอแล้ว อันนี้แบบใหญ่หน่อยนะ นี่ทุกคนดู โอ้ยเมื่อกี้รถผ่านไปนี่เห็นบีเต็มๆเลย เขาต้องรู้ว่าตรงนี้มีเห็ด นี่นะคะดู นู่น ใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ เราจะเก็บหรือว่าจะยังไงดี นู่นค่ะ เดี๋ยวบีให้ดูอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนจับมาวางเลยทุกคน เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู นู่น ตรงนี้คือแบบแดดได้มากเลยดูค่ะ ดู เหมือนจับมาวางเลยอะ โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทุกคน อันนี้คือถนนทางเข้าหน้าบ้านพักร้อนนะเนี่ย เขาเพิ่งจะตัดป่าเนี้ย ดูค่ะ เขาเพิ่งจะตัดป่าเนี้ยเมื่อปีที่แล้ว แล้วมันออกปีนี้มันก็จะออก ปีในปีถัดมาเนาะ นี่บียังคิดอยู่เนี่ย เราจะเก็บเลยหรือว่าจะยังไงดี นี่ค่ะ โหทุกคน สวยมากเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่านับไปแล้ว ตื่นเต้นขอ ขอโทษค่ะ นับอีกรอบ นี่จ้ะ เอายังไงดี เดี๋ยวบีเดินหาก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าเจอเป็นแบบสิบกว่าดอกนี้ก็จะเก็บนะคะ ไปะ เย้ ดู ทุกคนสวัสดีค่ะกลับมาเจอกับบีอีกแล้วเย้ในต้นคลิปเป็นไงล่ะบีเจอเห็ดเมื่อกี้บีไปอีกป่าหนึ่งมานะทุกคน แล้วคันเนี้ย บีก็เลยนึกออกว่าเฮ้ยทางเข้าหน้าบ้านเราอ่ะเขาแบบโค่นต้นไม้อ่ะทุกคนก็เลยลองแวะมาดูเพราะอีกอย่างหนึ่งคือบีก็ต้องมาดูกรงดักปลาใช่ไหม เดินเข้ามาทุกคนคือใจแป้วมากเพราะว่าเห็นรอยเท้าคนน่ะเออบีก็เลยเดินขึ้นมาแล้วคืออย่างที่ให้ดูไปนะเดินวนวนวนสรุปเจอจ้าก็เลยกลับไปเอานี่ค่ะ กลับไปเอาตะกร้าที่รถปะเพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยทุกคนขณะที่บีเดินอยู่เงี้ยแบบใจนี่แบบตุ้มนุ่มต่อมเลยนะตุ่มตุบเลยเอาจริงๆเพราะว่าคือแบบ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอ่ะเดี๋ยวขอไปเอากลุ่มแรกที่เจอก่อนเมื่อกี้เนาะแต่ว่า อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาก่อนนี่กลุ่มใหม่นี่นี่เย่ สองจ้า อ้าวนี่นะคะทุกคนเย่ดอกแรก ที่เราจะเก็บขึ้นมานี่ค่ะ เย่ นี่ แล้วก็ อุ้ยนี่ไงโอ้โหมาหลบอยู่นี่ตกใจหมดเลย นี่เกือบลอดสายตาแหมเป็นเงาด้วยนะ นี่ค่ะ ตอนแรกพี่กะจะเก็บดอกนี้นี่นี่ ดอกนี้ นี่โอ้ยดีใจนะเนี่ย นี่ค่ะ อ่ะ หลายคนบอกพี่บี้ถ่ายให้ดูด้วยนี่ค่ะในตะกร้าก็จะมีสามดอกเลยเนาะ ไปต่อดีกว่า หลายคนอยากจะดูว่าเอ้ยเก็บได้กี่ดอกแล้วให้ถ่ายที่ตะกร้าให้ดูด้วยนู่นนู่นทุกคนนี่อีกดอกหนึ่ง อ้าวพอเปิดกล้องปุ๊บนี่นี่เดินวนมาใหม่เนี่ยเจออีกเจออีกอะดูค่ะมันกำลังจะออกทุกคน มันกำลังจะออกไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวบีพามาเก็บเรื่อยๆแต่ว่าเห็ดไอตัวนี้เนาะอย่างที่บีบอกไป ก็เอ่อเก็บได้แค่ประมาณแบบ สองอาทิตย์อ่ะให้เต็มที่สามอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ที่สามก็จะไม่มีแล้วจ้ะ เออเนาะ ไปค่ะ เมื่อกี้แวบๆว่าเราขึ้นมาตรงนี้แหละอืม คือพอขึ้นมาฝั่งเนี้ยก็จะไม่มีรอยเท้าคนเลยอะ อีกอย่างเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหอันนี้คือดูค่ะหลบสายตามากดูอยู่ใต้กิ่งไม้ นี่ดอกหนึ่ง เย่ อีกอย่างหนึ่งคือมันกำลังจะออกไงทุกคนนี่จับอย่างเงี้ยเย็นเลยนะ เย็นเย็นเลยนะคะ เย่อันนี้เขาก็คือเห็ด Korvasieni นะคะเอ้ยนั่นไงโอ้โหทุกคนดูโคตรสายตา <laughs> ดูค่ะบีมองมาบีนึกว่าเป็นไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอแก้ปิวเนี่ยเนี่ยค่ะเห็นไหมมันหลบอยู่ นี่โอ้โห นี่จ้ะเห็ด Korvasieni นี่ก็คือเห็ดสมองนั่นเองนะคะนี่ปะ เฮ้ยต้องค่อยย่องเบาจริงๆนะเนี่ย อ่ะขึ้นไปตรงนี้อุ้ยนี่ไง นี่ไงอีกดอกนึงโอ้โหโผล่มาต้อนรับเลยอะดอกเนี้ยอุ้ยนู่นซ้ายเอาซ้ายก่อนทั้งนั้นอะ นี่จ้ะดอกเดียวหรือเปล่าน่าจะใช่ดอกเดียวเพิ่งเพิ่งขึ้นนี่จ้ะ เห็ด Korvasieni นี่นะก็เป็นหยักๆแบบสมองนั่นแหละ นี่ไงหันมาขวานี่ดอกแรกดอกนี้ที่เจอไงเมื่อกี้นี่ค่ะอันนี้ดอกใหญ่หน่อย โอ้อยู่ใต้ขอนไม้เลยจ้ะเดี๋ยว โอ้โหนี่อุ้ยสวยมากเลย นี่ เห็ดจะอุ้ยนู่นไง กำลังจะบอกเห็ดสมองนู่นค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเจอเห็ดไอตัวเนี้ยทุกคนคือตามันก็จะฝักใฝ่อยู่กับ คือเห็ดดอกนั้นนะเอาจริงๆคือเห็ดแบบเนี้ย เออ โอ้โหนี่จ้ะโอ้ยนี่ไง นี่ ดอกนี้ก่อน มันก็จะเปราะมากอะเห็นไหมป๊อเปราะ โอ้ย กินก็ยากเห็ดผู้ดีเนี่ย นี่ค่ะโอ้โห เฮ้ยอันนี้สวยเลยอะนี่ นี่ฮะ นี่ โอ้ยสวยงาม อีกสองเดี๋ยวปลอปออุ้ยสาม เอาตอนนี้น้ำมูกก็ไหลรัวๆเจ็ดองศานะคะตอนนี้แต่ว่าคือบีอยู่ตรงแดดไงมันก็เลยไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่จ้าป้าย ตอนนี้ต้องส่องทุกหลุมละ ก็อย่างที่บอกนะคะคือเห็ดตัวนี้เนาะเอ่อมันจะเกิดตามหลุมที่เขา ขุดโคนต้นไม้ขึ้นมาเนาะ มันก็จะเกิดแค่แบบปีแรกสองปีสามปีอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่เกิดอีกเลย เพราะว่ามันก็จะเริ่มแบบว่ามีต้นต้นไม้อะไรเงี้ยขึ้นมาเนาะ เออ มีป่ะหลุมนี้ หลุมนี้ไม่มีแต่ที่แน่ๆหลุมนี้มีจ้ะเหมือนไหนล่ะเอานี่ไง โอ้ยมันยังเล็กอยู่เลยทุกคนอันนี้อาจจะไม่เอาเนาะ อุ้ยนุ่นอีกสอง อ๋อที่เราเจอตอนแรกไงนี่นี่เอาก็ได้อ่ะ <laughs> เอาก็ได้เพราะถ้าบีไม่เอานี่เมื่อกี้ลอยคนเข้ามานี่ไม่เหลือจ้ะ นี่ คือมันโตได้อีกนะทุกคนมันโตได้อีกด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าครั้งปีนี้อาจจะแห้งๆหน่อยอืม นู่นไงอันนี้ก็คือกลุ่มที่เราเจอตอนแรกเลยเออใช่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อันนี้คือกลุ่มที่เราเจอตอนแรกเลย นี่ นี่ค่ะอันนี้อันเล็กก็คงไม่เอาเอาอันนี้ นี่นะคะ เหมือนเดิมนะคะเห็ดไอตัวนี้เนาะก็ต้องรู้จักทำกินไม่ว่าจะเก็บเห็ดอะไรก็แล้วแต่นะต้องรู้จักแบบวิธีการปรุงของเขาหนังสือแนะนำยังไงเราก็ต้องทำตามนะคะเห็ดตัวนี้เหมือนเดิมเนาะถ้าใครไม่ได้ติดตามบีมาโดยตลอดก็จะยังไม่รู้เนาะเห็ดตัวนี้ถ้าเอาไปทำกินเลยเนี่ยตายนะคะ ตายนะ <laughs> ก็ต้องทำ ก็ต้องต้มก่อนเนาะต้มก่อนสามน้ำนะคะที่น้ำประมาณ ห้าถึงสิบ ลิตรก็ต้องดูแบบขนาดเห็ดเราด้วยว่าเออปริมาณเห็ดเราอะเยอะแค่ไหนก็ต้องต้มตามนั้นนะคะนี่เนาะ ก็เข้าไปหาดูคลิปบีได้เนาะบีทำวิธีการต้มให้ดูแล้วเนาะ ป่าไปต่อ นี่ไงตอนแรกที่เราเจอเลย นี่ กลุ่มนี้จ้ะไออันเนี้ยดอกเล็กอะอืม เล็กก็ต้องเอานี่ค่ะนี่ ก็นี่ เฮ้ยรวมๆมันก็ได้เยอะอยู่ว่าไปเนี่ย นี่ค่ะ หลายคนถามหลายคนก็อาจจะสงสัยเฮ้ยพี่แล้ว เอ่อมีพิษขนาดนี้ทำไมกินมันอาจจะเป็นแบบว่าเห็ดเห็ดแรกของปีมั้งคะที่แบบว่ามันออกเนาะก็คือคนฟินนี่ก็จะชอบมากๆเลยเนาะคนฟินเนี่ยชอบมากๆเลยแต่ว่าตามช็อปอย่างนี้เขาไม่ขายแล้วนะเมื่อก่อนไม่ขายแล้วคนรัสเซียซื้อไปกินก็คือเอาไปผัดเลยอย่างเงี้ยเขาก็ได้เสียชีวิตเนาะก็เขาก็เลยออกนะคะออกจากช็อปก็คือไม่ให้ขายแล้วเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากจะเก็บกินอย่างเงี้ยก็ต้องก็ต้องทำเป็นว่างั้นเถอะรู้วิธีการทำอะไรเงี้ยคือคนฟินเขาจะรู้อยู่แล้วแหละ เนาะเพราะว่าบางประเทศก็มีบางประเทศก็ไม่มีนะคะแบบนี้เนาะ ก็ถ้าใครจะไปเก็บตามบีก็เหมือนเดิมค่ะต้อง รู้จักวิธีการทำด้วยย้ำตลอดนะคะเนาะไป ไปต่อมา ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ โอ้ย นี่เราก็มาเก็บอันนี้กันเลยที่เราดูไป เมื่อกี้เนาะให้ดูหลายกลุ่มเหลือเกินจำไม่ได้ นี่นะคะ นี่โอ้โหคือแบบทุกคน สวยงามมากเดี๋ยวให้ดู ชัดๆอีกทีนึงเดี๋ยวเอาขอดอกนี้ก่อน อู้นี่จ้ะ นี่ นี่เห็ดสมองนะคะ Korvasieni ออกแล้วจ้าเย่ เออมันเหมือนสมองจริงด้วย นี่ฮะ นี่ ประมาณนี้เลยนะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเห็ดล็อตแรกของเรา ไปต่อที่อันนี้เลยโอ้โหอันนี้ยังกระจับวางอย่างที่บอกตอนแรกจริง โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอะ กองรวมกันอะ หนึ่ง สอง สี่ โอ้ยเปราะนี่ หักไปละ เออ เอาเอาหักไหมให้ได้อุ้ยขึ้นอยู่กิ่งไม้อะนี่ ได้นี่ค่ะโอ้ย สวยงามนะเนี่ยเดี๋ยวฮะ วางไปเลยแล้วกันนี่ เดี๋ยวเราค่อยไปทำความสะอาดอีกทีนึงเนาะ ปีกะจะต้มที่บ้านพักร้อนเลยนะ ครั้งนี้นะฮะ เย้ ว่าไปว่าไป ไปไปต่อจะเดินออกมาเจอดอกนี้ โดดเดี่ยวผู้เดียวได้อุ้ยนู่นไงโอ้โหนู่นนู่นนู่นเห็นไหมโอ้โห ดีนะที่นั่งเมื่อกี้ ถ้าไม่นั่งไม่เห็นเลยนะเนี่ยดูข้างใน อุ้ยนี่ไงอ้าวข้างๆโอ้โห ตาเนาะอยู่ข้างกันมองไม่เห็น มันเป็นเงามืดอะ โอ้ยตอนนี้น้ำมูกไหลรัวๆนี่ไงล่ะยากหน่อย นี่จ้ะ อืม ไหนเดี๋ยวจะขอวนอยู่แถวนี้สิเผื่อมันมีอันนั้นไงโอ้โห เออมันกำลังขึ้นจริงด้วยทุกคนนี่จ้ะ นี่อุ้ย โอ้อันนี้คือเล็กมากไม่เอาเอาอันนี้ นี่จ้ะ โอ้ <laughs> นี่ไงอีกดอกหนึ่ง นี่อยู่ตรงนี้โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ยดินนี่แบบ โอ้ยนี่เห็นแวบๆอยู่นะเอาไหนล่ะเดี๋ยว อ่าไม่ใช่หลุมนี้อะหลุมไหนล่ะ เดี๋ยวนะเห็นแวบๆอะ นู่นไง ไม่ใช่อันนี้นะเมื่อกี้อ๋อนู่นนู่นเดี๋ยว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 เอานี้ก่อนลงมาถึงตรงนี้แหละ นี่จ้ะ โอ้โหนู่นนู่นนู่นเห็นไหม ตายโอ้โห นู่นเดี๋ยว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  <laughs> น้องๆบอกพี่บีไหนเราหนูมองไม่เห็นเลย มันอยู่ใต้ไม้ค่ะเดี๋ยวพี่ใช้สายตาพิเศษเดี๋ยว เดี๋ยวเอาขอนไม้ออกได้ไหมเดี๋ยวยกเออ ไหนล่ะ อ้าวหายเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามุม ให้มองเห็นเดี๋ยว นี่ไงคะนี่นี่ มันอยู่ใต้ไม้นี่เห็นไหม นี่นี่ เดี๋ยวดูดอก เดี๋ยวดูดอกพีคที่สุดพญาเห็ด พญาเห็ดเอ่อ เห็ดสมองดูค่ะบอกเบลอเลย เห็นไหมดอกใหญ่ โอ้โหนี่พังแน่นอนนี่เห็นไหม โอ้ย อ้าวนี่ไงอยู่ข้างๆโอ้ยนี่มองไม่เห็นเลย โอ้ยนี่จ้ะโอ้ยแตก นี่ ดินนี่ก็ครึ่งกิโลแล้วจ้ะ นี่ดู โอ้โหดอกนี้คือใหญ่มากเลย มันหลบมุมไงมันได้แบบว่าล่มแล้วก็ แดดรำไรอะไรประมาณนี้คิดว่าแถวนี้ก็คงมีแหละมันอยู่ใต้ใต้กิ่งไม้อะโอ้ดูทุกคน นี่มันต้องรุ่นนี้นี่ถ้าเจอแบบ ถ้ามันออกดอกแบบใหญ่ๆจริงๆอะมันต้องรุ่นนี้ที่เขาเก็บกันนะ เออแต่คนฟินก็ไม่รอไงเหมือนบีแหละบีกลัวเขามาเก็บคนฟินก็กลัวเรามาเก็บอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาก็หยวนๆไปนี่จ้ะโอ้ยสวยงามเอานี่ไงโอ้ยสายตา โอ้ยลูกพี่ สายตานี้ นี่จ้ะโอ้ย เอา ย่องเบากันไป มันก็มองยากยากอ่ะนั่นไง โอ้ยโอ้ยมันเล็กอยู่เลยรอก่อนนะงั้นนะเนี่ยค่ะ เล็กมากเลยรอรอ สองดอกรอนี่หมุนซ้ายที่ขวาที่ก็เจอ ไหนล่ะอันนี้ค่ะ นี่ ดอกนี้คือแบบรับแดดมากดูค่ะ <laughs> นะ นี่ โอ้ยไป ก็เจอหลุมละ เอ้ยนี่ไง เจอหลุมละ ดอกสองดอกนี้ก็ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย ทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ต้องรอก่อนเนาะ โอ้โห ดู ดูหลุมนี้นะ หนึ่งดอก เห็นไหม สอง สองดอกนี้ มองไม่เห็นนะเนี่ย เพราะว่า มันแดดส่องหน้าทุกคน แล้วก็นู่นนะ สาม สี่ นู่นนะ เห็นไหมอะ แล้วก็นู่นอยู่ในหลืบนู่น เราก็รอค่ะ รอให้น้องโตนั่นแหละ อืม เนาะ ไปค่ะ รอรอ ช่วยบีจำด้วยนะว่าอยู่ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยนี่ไง โอ้โห อันนี้คืออยู่ปากหลุมเลยจ้ะ ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงหลุมนี่ อันนี้โผล่มา อันนี้โผล่มาทักข้างบน อุ้ย นี่ค่ะ อุ้ยนี่ไงอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ในขณะที่บีให้ทุกคนดูอย่างเงี้ย ตาก็ <laughs> ซ้ายที่ขวาทีนี่จ้ะ เดี๋ยว นี่ โอ้ย เอานั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกดอกหนึ่งเจอ เจอไปเรื่อยๆ นี่ ตีดี นั่นไง เห็นไหม โอ้โห จะครึ่งตะกร้าละ ไม่ได้โม้นะ เอาจริงๆ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะทุกคนดู ให้ดูตะกร้าเรา นี่ อันนี้คือตะกร้าไม่ใหญ่นะคะ คือตะกร้ากำลังพอดีเก็บเห็ดไอ้เนี่ยแหละ อุ้ยนี่ไง นู่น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  แต่ว่ามันดอกเล็ก ดูทุกคนเดี๋ยวซูมให้ดู ฮะ มันดอกเล็กอยู่เลย เราก็รอค่ะ รอรอเนาะ รอได้ รอได้ เพราะว่าเราก็ได้ค่อนข้างที่จะแบบโอเคมากๆเลย ไป ไปต่อ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ สอง สาม หนึ่ง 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 สอง สาม อันนี้ก็รอไปก่อนไป เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ บีคิดว่า เอานี่ไง กำลังจะบอกบีคิดว่าคงไม่มีแล้ว นี่จ้า นี่อันนี้ก็ต้องเอา เฮ้ย เนี่ย นี่ดอก เฮ้ นี่ค่ะ ไป อ่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะ นี่ที่บีได้เนาะ ก็เทปแรกประเดิมนะคะ เทปแรกคลิปแรกประเดิมนะคะ ก็คือการมาเก็บเห็ดสมองกระบีนั่นเอง เห็ดสมอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็มาเก็บกระบีในวันนี้เนาะ เออ ก็เลยจะมาขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าก่อนอื่น <laughs> แต่ว่าหลังจากนี้เดี๋ยวบีจะขอเดินขึ้นไปดูข้างบนนิดนึงไม่ใช่เลยนะ คือเป็นการเดินออกกำลังกายไปด้วย เออนั่นแหละ ตรงที่บีเดินตรงนี้เนาะจะเป็นถนนที่เขาเล่นสกีในป่านะคะเนาะก็จะอยู่ตรงข้ามกับบ้านพักร้อนเนาะก็ถ้าถามว่าพี่บีกลัวไหมมาป่าคนเดียวก็ไม่กลัวนะคะเนาะก็เดี๋ยวไว้คลิปทำ เห็ดนะคะ เดี๋ยวบีจะทำให้ดูอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะถ้างั้นน่ะบีฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับใครที่รอคลิปนี้แล้วก็ถ้าชอบคลิปเก็บเห็ดแบบนี้เนาะบีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมติดกระดิ่งนะคะ ก็กดกระดิ่งให้มันแบบกลิ้งๆอะไรอย่างงี้เนาะก็เพื่อครั้งหน้าบีอัปโหลดคลิปเนาะจะได้ไม่พลาดนะคะ มาดูเป็นคนแรกๆเนาะก็บีก็ขอบคุณรวมไปถึงคอมเมนต์แล้วก็อย่างอื่นด้วยการติดตามทุกช่องทางนะคะ ถ้างั้นบีไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ทุกคนจากโควิดเนาะเข้าบ้านก็อย่าลืมล้างมือนะคะ ใส่ผ้าแมสเมื่อออกนอกบ้านเนาะ บ๊ายบายเป็นห่วงนะคะ ไปหาต่อไม่รอแล้วจ้า เออ ขยับเท่ากับออกกำลังกายจ้ะทุกคนไป เลย เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนี่กระโดดขึ้นมาเจอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบโอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหไม่มีคนเดินถึงตรงนี้อ่ะเดี๋ยวทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาแบตก็จะหมด นี่จ้ะหนึ่ง สองสามสี่รอก่อนห้านั้นเอา ห้า อุ๊ปส์ นี่จ้ะ โอ้โห หก นี่ เจ็ดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบตอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะแปด นี่โอ้โหทุกคน โอ้ยน้ำมูกก็ไหล เก้าสิบ นี่ อุ้ย นี่จ้ะโอ้โห อะไรเนี่ยนี่จะเดินมาดูเฉยๆนะเนี่ย โอ้ยคลิปหน้านี่มันแน่ๆโอ้ย นี่เอาแค่นี้ก็พอเย่ คลิปหน้ามันแน่ๆก็รอติดตามนะคะนี่ไง โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหทุกคนเดี๋ยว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  ทุกคนไปต่อคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวบีจะหันซ้ายหันขวาให้ดูคลิปหน้าเลยจ้ะ อาจจะลงก่อนคลิปต้มเห็ดหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เอาทุกคนเดี๋ยวดีจ้ะ แบตหมดก็หมดเลยนะ <laughs> หมดก็หมดเลยทุกคนเดี๋ยว ซ้ายอีกเต็ม โอ้โห เฮ้ยแบตหมด